คุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์นี้ใช่ไหมคะที่แฟนของคุณเนี่ยคุณโทรไปเขาก็ไม่รับสายไม่ว่าจะร้อยสายก็ไม่รับสายส่งข้อความไปเขาก็ไม่ตอบกลับคุณมันอาจจะมีสาเหตุอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้เขาเพิกเฉย สายของคุณเพิกเฉยข้อความของคุณและวันนี้นะคะครูนุชมีสาเหตุอะไรที่ทำให้แฟนของคุณเนี่ยเพิกเฉยคุณนะคะข้อหนึ่งนะคะ เขาลงโทษคุณข้อนี้นะคะคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องทะเลาะอะไรกันบางอย่างซึ่งทำให้เขาโมโหและก็เสียใจมากซึ่งเขาลงโทษคุณด้วยการที่ไม่รับสายคุณไม่ตอบกลับข้อความคุณนะคะสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะให้คุณส่งข้อความไปถามเขาว่าฉันก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรที่เธอไม่ รับสายฉันไม่ตอบกลับข้อความฉันและฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงโกรธฉันและโมโหฉันนะคะโมโหฉันแต่ฉันก็เข้าใจเธอนะว่าเธออาจจะยังไม่พร้อมที่จะพูดในตอนนี้แต่ฉันก็หวังว่า เมื่อเธอหายโกรธแล้วเธออาจจะหาวันว่างๆเนี่ยเพื่อมาปรับความเข้าใจกับฉันเพราะฉันก็ไม่อาจจะดำเนินความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้ถ้าเธอยังเงียบอยู่ให้คุณส่งไปแค่ครั้งเดียวนะคะและก็ไม่ต้องส่งไปอีกและคุณนุชคิดว่า เมื่อเขาหายโกรธคุณแล้วเนี่ยเขาจะตอบกลับคุณแล้วก็มาปรับความเข้าใจกับคุณและคุณก็จะได้รู้ถึงสาเหตุว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาเพิกเฉยคุณนะคะแล้วคุณก็จะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เพื่อที่จะ ปรับความเข้าใจความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะคะสาเหตุที่2นะคะเขาต้องการจะเลิกกับคุณเขาต้องการจะหยุดความสัมพันธ์กับคุณเพราะเขามีคนอื่นแล้วเขาไม่ได้รักคุณแล้วเขาไม่ได้สนใจในตัวคุณแล้วข้อนี้มันแน่ชัด 100% แล้วนะคะว่า เมื่อผู้ชายไม่ตอบกลับอิกนอคุณเพิกเฉยคุณไม่ว่าคุณจะส่งไปเท่าไหร่ก็ตามเพราะเขาต้องการจะเลิกกับคุณค่ะสิ่งนี้นะคะผู้ชายบางคนเขาไม่ได้มีความแมนมากพอที่เขาจะบอกคุณตรงๆว่าเขามีคนอื่นแล้วแต่ผู้ชายที่เขามีความแมนมากพอเขาก็จะบอกคุณตรงๆไปเลยว่าเขามีคนอื่นแล้วสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะถ้าคุณส่งไปแล้วเขาก็ไม่ตอบกลับหายเงียบไปเลย คุณหยุดส่งข้อความหาเขาหยุดโทรหาเขาไม่ว่าจะอะไรก็ตาม คุณนุชเข้าใจนะคะว่าคุณกำลังเศร้าคุณกำลังเสียใจคุณกำลังสับสนวุ่นวายแล้วก็ต้องการจะส่งอยากจะรู้ให้ได้แน่ชัดว่า เขาเนี่ยทำไมถึงเพิกเฉยคุณทำไมถึงเงียบหายไปคุณหยุดส่งข้อความหยุดโทรจะเป็นสิ่งที่ดีสุดและ ก็ห้ามไปอ้อนวอนขอร้องเขานะคะให้กลับมารักคุณดังเดิมห้ามทำข้อนี้มันทำให้เราลดศักดิ์ศรีในความเป็นผู้หญิงของเรา มันทำให้เราดูเป็นผู้หญิงที่ต่ำต้อยด้อยค่าโดยการที่ไปอ้อนวอนขอร้องความรักจากผู้ชาย เขาไม่รักก็คือไม่รักค่ะ เราควรที่จะเคารพการตัดสินใจของเขา ข้อนี้สาวๆ บางคนเนี่ยพลาดกันมากที่สุด และก็ห้ามไปไล่เขานะคะ ไล่ล่าเขาโดยการที่ไปดักเจอเขาอยู่หน้าบ้าน เพื่อที่จะรู้ว่าเขาจะไปกับผู้หญิงคนไหน ไปดักปรับความเข้าใจกับเขา และมันทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงที่ ดูเป็นผู้หญิงที่ เขาจะคิดว่าอ๋อคุณหาผู้ชายไม่ได้อีกแล้วเหรอถึงจะต้องไปอ้อนวอนขอร้องเขาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ห้ามไปคร่ำครวญนึกถึงวันวานเก่าๆกับเขานะคะ ซึ่งมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถจะ move on ก้าวต่อไปในอนาคตได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณไม่ควรจะส่งข้อความไปด่าเขาด้วยคำหยาบคายหรือว่าไปพูดจาเหยียดหยามเขานะคะ คุณควรที่จะเคารพในการตัดสินใจของเขานะคะ จบก็คือจบเรากลับมาอยู่กับตัวเอง เรากลับมารักตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่เขาจะได้มองกลับมาแล้วเสียดายเรา และทำตัวเราให้ดีพร้อมดีพอสำหรับผู้ชายที่จะเข้ามาในอนาคตข้างหน้านะคะ ซึ่งครูนุชเชื่อว่าสาวๆทุกคนเนี่ยมีเสน่ห์ในตัวเอง มีสิ่งที่ยอดเยี่ยมในตัวเอง และมีผู้ชายที่เขาเห็นสิ่งนี้มันยังมีอยู่นะคะ รอคอยคนที่ใช่จะดีกว่า ในเมื่อเขาตัดความสัมพันธ์กับเราแล้วเนี่ย ให้เราคิดว่า อ๋อ มันดีแล้วที่เราเจอเหตุการณ์นี้ มันจะทำให้เราเอาเหตุการณ์นี้ไปปรับปรุงพัฒนากับความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ และวันนี้ถ้าสาวๆชอบคลิปวิดีโอดีๆของครูนุชก็กดติดตามเพจครูนุชได้นะคะ แล้วครูนุชจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เกี่ยวกับบุคลิกภาพ มาแชร์ให้สาวๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ